อันนี้อะไรอ่ะอ๋อปกป้องพืชไม่ให้โดนกินเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมว่าคลิปนี้จะเอาจบด่านอียิปต์เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วเอ้ยด่านนี้ได้พืชตัวใหม่มาใช้อ่าอัปเกรดไปเลย ลองใช้สักหน่อยครับผม น่าจะแรงครับผมบอกไว้ก่อน เอาตัวกินศพมาเหมือนเดิม คลิปนี้เราจะเป็นคลิปของพี่เฮียแกแล้วนะครับไหนๆก็มาถึงคลิปนี้ ได้ใช้คลิปพี่เฮียแกแน่นอนวันนี้เป็นคลิปของสองหัวนั่นเอง ไม่ใช่สองหัวเนี่ยเขาเรียกว่าสองยิงพืชยิงสองนัด พูดผิดมันเป็นพืชยิงสองนัดครับ ตรงไหนเยอะครับตรงนี้เยอะใช่ไหมเยอะก็ใช่ไหมเออหายไปครับเออ ไม่เหลือครับผม อ้าวเหลือตัวถังตัวเดียวครับไม่ต้องห่วง ตัวถังภาคนี้ก็แค่น้ำจิ้มเออ ชิวๆครับ เออไม่เหลือ ได้เงิน อะไรอ่ะ มันให้พี่เต้มาใช้กับข้าวโพดพวกแกด่านไหนกันเนี่ยมาได้ไงก่อนประเด็น ก็ ลองใช้ดูว่ากัน แต่เราต้องเอาพืชของเราไปด้วยครับเดี๋ยวมันราคาไม่พอ อยู่ๆพี่แกก็มาจากไหนไม่รู้ครับผม ร้อยยี่สิบห้าโอ้คูลดาวนานจัดแพงกว่าเดิมวะเนี่ยอืมแพง เออ นี่ผมมีพี่เต้เอเซนไฟอะครับ ผมคือ พี่เต้เอเซนไฟเออร์เออพี่เต้เอเซนไฟอ่ะพี่เต้เอเซนไฟเออร์เออ พี่เต้เอเซนไฟเออร์สวัสดีครับผมนี่ไง นี่ผมมีแตงโม แตงโมโคตรแรง ไปเลย ลองใช้ซะหน่อยอึ้ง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 โห มันต้องมันยังไม่สะใจขออีกสักนัดหนึ่ง เออเออเออยังไม่สะใจอะครับอืม เอ้ยไหนไหนได้พืชมาใช้ก็มันละด่านนี้ อ่ะอันนี้คืออะไรอ๋อทานตะวันเพิ่มอันนี้ครับผมโอ้ ด่านนี้ห้ามวางพืชเกินแล้วก็ห้าม ให้พวกนั้นอันนั้นอีกแล้วเอาชีวิตรอดอีกแล้วโอ้โหให้มีชีวิตรอด ด่านนี้เราได้ใช้พืชไปแล้วรอบนี้เราได้ใช้พืชตัวเองต่อ ไม่เป็นไรครับผม เริ่มเลย เออล้างเผ่าพันธุ์ก่อน ตีทะลุล้างเผ่าพันธุ์ อันนี้ไปก่อนเลยเออหาย โอ้สุดท้ายฮะ โอ้ตก เออตายเรียบร้อยไม่มีอะไรครับด่านนี้ชิวๆ อุ้ยด่านนี้มีซอมบี้ตัวใหญ่ครับมาเลย เรามีกากาทัวล่าง สี่พันห้าร้อย ปีที่แล้วมาอีกแล้วครับรอบนี้ แสดงว่าใกล้ด่านบอสแล้วเนี่ยถ้ามันมาแบบนี้ มาแล้วผมเริ่ม แผนปฏิบัติการรวมตัวละครในด่านนี้มาเลยผมเริ่มแล้วนี่ตีไปเลยตีทะลุตอนนี้มันตีทะลุนี่น่าสนใจ เฮ้ย Sandstorm มา มาเต็มไปหมดเลย เฮ้ยมันกินไวจังอะเฮ้ย ตรงกลางขอเคลียร์ลงศพก่อนลงศพเยอะเกิน ตรงไหนลงศพเยอะก็ขอเคลียร์ไปก่อน เอ้ยมา เฮ้ยกากาทั่วมาแล้ว ขอแช่แข็งไว้ก่อนเออ ตัวใหญ่ๆนี่ต้องทำใจครับ ยิงนัดไว้ก่อนเฮ้ยไอ้ถังบัง ไอ้ถังมันบังว่ะเฮ้ย ยิง ยิงมันเออหัวหลุด ได้ของรางวัลอ้าวรอบนี้ อ้าวว้าวพร้อมเลยอ่ะเฮ้ย ในสุดต้นกระหล่ำปีก็ได้อัพสักทีกับเขา อันนี้ก็ตามสูตรครับผมมาเริ่มเลย เอาตัวตีทะลุไปแล้วก็วางบล็อกชอย เอามีแถวหนึ่งไม่มีบล็อกชอยครับช่างมัน เริ่มเกมได้ มีแถวหนึ่งที่ไม่มีบล็อกชอยก็ช่างมันนะผม ผมไหวอยู่แล้ว เริ่มเกมได้ นี่น่าจะเข้ามากันไม่ได้หรอกเออ ตอนนี้ยังไหวชิวครับผม แต่ตรงกลางคืออะไรไม่รู้ใช้ไปก่อนเยอะจ้าโอ้โหตรงกลางเยอะจ้า ตรงกลางมากันเยอะครับเราต้องเคลียร์ตรงกลางก่อน เนี่ยซอมบี้ถังก็เอาไม่อยู่ครับ ต่อยอย่างแรง ตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่ครับ ไม่มีอะไรมาเข้าเข้าเข้าผมได้สักที อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้กันเพราะไหนมันก็ใช้ศูนย์ ไม่ใช่สถานการณ์คับขัน โอ้ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ครับ ยังไหว ตอนนี้ยังไหวชิวครับยังไม่มีอะไรทำอะไรผมได้ นี่ ถ้าซอมบี้ฟาโลถึกๆก็ยังเข้ามากันยังไม่ได้ ดับไฟกัน หาย หายหมดเลยนี่เป็นไงไม่เหลือ อ้าวได้ทานตะวันมาแล้วสองหัวด้วย โอ้ว้าว เรามาถึงด็อกเตอร์สองบอลแล้วนะ เอเอเอมาดูสิ่งประดิษฐ์ของฉันสิเอเอเอ ไหนสิ่งประดิษฐ์ของนายอ่ะ โอ้ ว้าว เอเฮเฮ นี่คือหน้าบอสนะครับโอ้โหหน้าบอสบล็อกชอยต่อย สิ่งประดิษฐ์ผู้ชั่วร้ายของเขา มีแต่ถั่วเฮ้ยถั่ว เฮ้ย แช่แข็งไว้ก่อน โอ้ย ทำลายพืชทิ้ง เฮ้ยเยอะเกิน อ่า แช่แข็งพวกพวกจีจี้ได้แต่แช่แข็งบอสไม่ได้นะครับบอสมันแค่ได้แค่ slow อ้าวบอสเจ็บครับบอสเก็บขั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวทำลายพวกนี้กัน มันเยอะเกิน ข้างบนนี่เยอะจังเลยข้างบนน่ะ ข้างบนมันเยอะจังเลยเฮ้ยข้างบนน่ะ เฮ้ยกากาทั่วมา กากาทั่วมา ยิงยัดกากาทั่วไปก่อน กินถั่วไป ข้างบนนี่ไม่น่ารอดแน่ๆ เฮ้ยทำไมวางข้างบนเยอะจังเลยเฮ้ย โอ้ โอ้เราเสียเสียรถไปแล้วโอ้โหเสียรถไปแล้วอ่ะ อุ้ย อะไรเนี่ยแถวนี้มันอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยแถวนี้เนี่ยต้องเคลียร์มันไปก่อน เฮ้ยซอมบี้มันโหดร้ายว่ะเฮ้ย อ้าวบอสติดสตัน แช่แข็งกากระทั่วอ้าว มันไม่แช่แข็งกากระทั่ววะเอ้ย แช่แข็งก่อนไฟแล้วกันอืออุ้ย มันเยอะจังอะเฮ้ย โอ้ยติดลงศพเยอะเหลือเกินโอ้ยนอ โอ้ยมันเยอะจังเลยเฮ้ย โอ้ยเราเสียสูญเสียรถไปอีกแล้ว โอ้ยบอสมันถึกจังเลยเอ้ยบอสไม่ตาย ไอ้บอสมันถึกจังเลยเฮ้ย โอ้เราสูญเสียรถอีกแล้ว อ้าวเฮ้ย บอสครับค่อยๆใจเย็นครับเพื่อผมมันมาไม่ทัน บอสภาคนี้มันไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้ยภาคนี้โหดนะเนี่ยเอามันเล่นไป ขออนุญาตซื้อแล้วกันไม่ไหวแล้ว จบเกมซะไอ้บอสโอ้โห มึงไม่ตายเอ้ยมันเอาลูกน้องมาบังอีก อุ้ย อุ้ย โอ้ไม่ตายด้วยประเด็นมันถึกด้วยบอสเนี่ย บอสมันถึกด้วยนะประเด็น แช่แข็งไปก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว บอสมันถึกจังเลยเฮ้ย มาไอ้บอส ไอ้บอส ตายไปซะ มันอาจทำลายรถฉันพังไปหลายคันแล้ว ไอ้บอสมันร้ายเออเฮ้ยนี่มันกุญแจอะไรอ่ะ โอ้นั่นมันกุญแจ Pirate Cove ไว้โจรสลัดกัน โอ้ยุคโจรสลัด อ่าไว้เจอกันในยุคโจรสลัดนะน้อง
Once again.